สวัสดีค่ะ วันนี้ออบจะมาพูด การทำ SEO โดยไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ โอเค เดี๋ยว <laughs> ออบจะมาพูดว่า SEO คืออะไร จริงๆออบไม่อยากจะพูดอะไรที่มันแบบฟังยากๆเนาะ SEO เนี่ยแปลมา แปลเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรโชค Search Engine Optimization นะคะ
Optimization
อันนี้ออบก็แบบแค่ชื่อออบก็พูดไม่ถูกแล้วนะคะ แต่ทำไมออบถึงทำ SEO ได้นะคะทำไมออบถึงทำ SEO เป็นนะคะ ตอนนี้ก็คือแค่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 ความรู้เท่านี้เนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้เราอะติดหน้าหนึ่งใน Google ได้เช่นกันกันกัน โดยที่แบบไม่ต้องเสียตังค์ซื้อโฆษณาใน Google AdWords เลยนะคะ แต่ว่าใครมีตังค์ก็ซื้อนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้แพงมากนะ แถมถูกกว่า Facebook ด้วย แล้วก็อาจจะมีประสิทธิภาพกว่า Facebook เอ๊ะ เราจะทำให้ Facebook ผ่านไหม ก็คือจริงๆ Facebook ก็ช่วยได้นะคะ แต่ว่าการทำให้ติด SEO เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราใช่ไหมคะ เหมือนที่ออฟพูดบ่อยๆว่า Facebook ทำให้เรามีชื่อเสียง Google ทำให้คนค้นหาเราเจอ คนจะค้นหาเราเมื่อไหร่คะ เมื่อเขาอยากนะคะ อยากรู้จัก อยากอะไรนะ อยากรู้จัก อยาก ได้สินค้าจากเรา ต้องการอะไรจากเรา ต้องการหาข้อมูลจากเรานะคะ เวลาที่คนเราอยากมันก็มักที่จะเกิดการขายนะคะ หรือเกิดความรัก เกิดความชอบ หรือเกิดความต้องการ เราสามารถตอบสนองคนคนนั้นได้ทันทีนะคะ บางทีออบก็เจอแบบอะไรเจ๋งๆนะคะใน Facebook แต่ตอนออบปล่อยผ่านอะไม่ได้ ไม่ได้บันทึกลิงก์ ไม่ได้อะไรเก็บไว้เลย พอวันหลังไป search search หาไม่เจอ มันก็แห้วอ่ะ แต่ถ้าเรามีทุกช่องทางเนี่ย มันก็ work ถูกต้องมาก แต่ว่าเดี๋ยวออบจะมาพูดเทคนิคการทำแบบบ้านๆของออบเลยนะคะ แต่ก่อนออบขายของเนี่ยออบทำให้ Facebook ออบติดหน้าหนึ่งได้ยังไงนะ โอ้ สมัยก่อนบ้านมากๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่ง เอาสินค้าตัวเองไปไว้ใน LASADA นะคะ อ่า สองนะคะ เอาไปไว้ในอะไรนะ อ่า kaidee อ่า เนี่ยค่ะ ทำแบบบ้านๆเลยนะคะ นะคะ เราก็ทำแบบตอนนั้นยังไม่รู้จัก keyword ด้วยนะคะ ทำแค่นี้นะคะ สินค้าหรือบริการของเราเนี่ย สินค้าของเราเนี่ยก็ติดหน้าหนึ่งใน Google แล้ว อันดับที่สองนะคะ ก็คือ เอาตัวเองนะคะ ไปไว้ในเว็บดัง เช่น pantip นะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ Stock Tomorrow ใช่ปะ
อือฮึใช่ครับ
โชค Stock Tomorrow นะคะ Stock Tomorrow อ่ะเอาไว้ Stock Tomorrow แล้วกันนะคะ อันที่สามคืออะไรนะโชค
ไทย เอส อี โอ บอร์ด
Thai SEO Board นะคะ แต่ออกแบบทำแค่พันทิปอย่างเดียวเลย แต่ว่าถ้าเกิด ตอนนี้ออกก็ทำงานคนเดียวก็ทำไม่ทันนะคะ แต่จริงๆอ่ะการที่เราไปทำกระทู้พันทิปทำบทความในพันทิปเนี่ยมีโอกาสที่เราจะติดหน้าหนึ่งเนี่ยได้สูงมากๆเลย ถ้าเกิดเราทำไว้ทุกอย่างสมมติว่าแทนที่เราจะโพสต์บทความที่เราโพสต์ลง Facebook อย่างเดียวเนี่ยเรา move ไปไว้ที่พันทิปด้วยนะคะ หรือเวลามีคนตั้งกระทู้หรือตั้งกระทู้ขึ้นมาเพื่อที่จะพูดเรื่องของตัวเองเลยนะคะ พูดถึง content ตัวเองเนี้ยก็สามารถทำให้คนเนี่ยต้องการหาความรู้เนี่ยเข้ามาหาเราเจอเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพันทิป LASADA หรือ kaidee เนี่ยเป็น partner กับ Google นะคะอาจมีการทำ category เอ่ออย่างพันทิปเนี่ยสามารถทำ category ออกมาแบบได้ดีมากๆนะคะทำให้คนเนี่ยค้นหาได้เจอแถมยังมีการซื้อโฆษณาใน Google ได้ด้วยนะคะ ซื้อโฆษณาใน Google ทำให้เป็นเว็บที่มีชื่อเสียง แต่ว่าถ้าเว็บดังก็น่าจะเป็นพันทิปเนาะก็อันนี้ก็ทำแบบบ้านๆไปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ซึ่งหลายเจ้าก็มีชื่อเสียงจากพันทิป และอย่างคนก็เคารพพันทิปและเชื่อพันทิปมันดู real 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 micro celeb นะคะ แล้วก็ใส่ข้อความลงไปในแท็กนะคะอ่าแต่ก่อนจะใส่ข้อความลงไปในแท็กได้นะคะอ่าถ้าอย่าง Facebook ก็ใส่แฮชแท็กอ่าตัวนี้นะคะ หลายคนแต่อย่าทำเยอะนะ มันจะเป็นสแปม ซึ่งบางคนโหใส่ใส่แฮชแท็กโซเวอร์เลยนะคะ ออกเองสมัยก่อนเราก็เป็นนะคะ ตอนนี้ก็ใส่พอ พอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็การทำให้คนอื่นไลค์เมนแชร์นะคะ อันนี้คือง่ายๆเลย ถ้าสมมุติเราไม่รู้จักเครื่องมือพวกนี้เลยนะคะ ปิดไว้เลยนะคะ หลายคนนะคะ อาจารย์บัณฑิตอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์บัณฑิตครูแบมหลายๆคนนะคะ ที่มีชื่อเสียงเนี่ยเน็ตไอดอลหลายๆคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักการทำ SEO นะคะ แต่ด้วยความที่เขาทำ content ออกมาดีเนี่ย ถ้าเราทำ content ออกมาดีทำ production ของเราออกมาดีทำสิ่งที่น่าสนใจไม่ต้องแคร์สื่อไม่ต้องแคร์สังคมนะคะ แต่ทำสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของคน หรือทำสิ่งที่ให้คุณค่ากับคนเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยติดหน้าหนึ่ง SEO ได้เหมือนกันนะคะ บางทียังไม่ต้องซื้อโฆษณาใน Google AdWords เลย แค่นี้ก็ติดได้แล้วนะคะ หรือทำให้คนเนี่ยมาไลค์เมนแชร์เยอะๆนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ คนจะไลค์เมนแชร์เราเยอะๆ เพราะอะไร เราทำ content ที่ดีใช่ไหมคะ คนถึงมาไลค์เมนแชร์เราเยอะๆ แล้วก็ ใช้เว็บไซต์รองรับ SEO เนาะ อ่า เว็บไซต์ที่แบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ได้รับรองรับในมือถือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะเปลี่ยนนะคะ อ่า อย่างเว็บไซต์ขายสินค้าที่ออกโปรดปรานมากที่สุดก็คือ Lnwshop หรือ เทพ Shop นะคะ ซึ่งมีการรองรับ SEO แล้วก็ตอนนี้ออฟก็ใช้ wordpress นะคะ ในการทำเว็บไซต์ก็ มันมีโอกาสติดหน้าหนึ่งของ Google ได้ดีนะคะ ได้รับการยอมรับมากๆเลย แต่ก็แล้วแต่นะคะ ใครใช้ตัวอื่นก็มีช่องทางอื่นเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องยึดติดนะคะ แล้วก็ ใช้ Google AdWords นะคะ Google AdWords ก็ใช้ไม่ยากนะคะ Google AdWords จะทำให้เราเนี่ยรู้จัก keyword นะคะ แล้วก็รู้จักเทรนด์นะคะของสินค้าหรือการบริการหรือการเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จาก keyword ใน Google AdWords นะคะ ก็ถือเป็นอีกทางหนึ่งหรือจะซื้อติดหน้าหนึ่งไวๆเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะซื้อโฆษณาจาก AdWords เลย ก็สามารถทำให้เราเนี่ยติดหน้าหนึ่งได้ไวเหมือนกันนะคะ ออกก็เหมือนกับตอนนี้คนที่ค้าขายใน Facebook นะคะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ ก็สามารถเมนได้ที่ใต้คอมเมนต์ออบได้นะคะ ว่าเอ้ยมันมีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษาออบได้เดี๋ยวออบจะตอบคำถามให้เนาะว่าใครติดปัญหาอะไรก็เดี๋ยวออบจะช่วยตอบให้ แล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดมีบางอย่างออบเดี๋ยวจะทำลิงก์ส่งไปให้เนาะแล้วก็ การโพสต์ ต้อง คือการเขียนโพสต์เขียน content เนี่ยถ้าเราทำ content ดีนะคะและมีความรู้ในการใช้ Google AdWords นะคะมันก็จะทำให้สามารถติดหน้าหนึ่งได้นะคะแม้กระทั่งการโพสต์ใน Facebook หรือการโพสต์ในเว็บไซต์นะคะถ้าเกิดเรามี content ที่คนสนใจนะคะหรือเราใช้คำเรียบเรียงประดิษฐ์ประดอยให้ให้ content มันสวยตรงตาม seo และเป็นเนื้อบทความที่ให้คุณค่ากับคนเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยติด seo ได้เร็วขึ้นนะคะติดหน้าหนึ่งโทษทีติดหน้าหนึ่งได้เร็วขึ้นและข้อสุดท้ายนะคะอ่า Google Plus อันนี้ทิ้งไม่ได้เลยนะคะเวลาที่เราทำคลิปทำอะไรก็แล้วแต่หรือทำบทความนะคะอย่าลืมแชร์ขึ้น Google Plus เพราะว่า Google กับ Google Plus อยู่ค่ายเดียวกันนะคะถ้าลง Facebook อย่างเดียวถ้ามีการลง Facebook มีสมมุติสองเจ้านะคะทำคอนเทนต์คล้ายๆกันนะคะเนื้อหาคล้ายๆกันแต่คนนึงทำเฟซทงทำลง Facebook อย่างเดียวกับอีกคนนึงทำลง Facebook ด้วยทำลง Google Plus ด้วยคิดว่าของใครจะติดหน้าหนึ่งง่ายกว่ากันคะก็ต้องของคนที่ลง Google Plus ถูกต้องไหมคะ <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคการทำการทำให้ตัวเองติดหน้าหนึ่งใน Google นะคะซึ่งมีเยอะมากแล้วก็มีวิธีแบบง่ายๆบ้านๆสบายๆนะคะในคอร์สที่ออกสร้างที่ออกเปิดขึ้นมานะคะชื่อคอร์สอะไรนะคะน้องโชค
โปรโมทการสอนให้ดังและรวยด้วย
โปรโมท
SocialMedia
โปรโมทการสอนให้ดังและรวยด้วย social media แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการทำธุรกิจหรือต้องการการดูแล coaching นะคะออกก็มีคอร์สสร้างธุรกิจออนไลน์ด้วยสมาร์ทโฟนนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะ ส่งข้อความเข้าหาออบที่ inbox หรือ โทรมาคุยที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด หรือ ใต้คอมเมนต์หรือ อะไรดีล่ะ ไลน์ แอดนะคะออบขวัญนะคะก็ลองติดตามดูนะคะว่าสะดวกคุยช่องทางไหนนะคะก็ออบรับโทรศัพท์อยู่ถ้าออบไม่รับก็เดี๋ยวออบโทรกลับนะคะโอเคเดี๋ยวออบขอจบการ แนะนำการทำ seo โดยไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะอยากได้คอนเซปต์ดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมสับตะไคร้ออบนะคะสวัสดีค่ะ